เที่ยวเมืองนรกตอนที่ 25 ครั้งที่ 24 วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ตอน ท่องแดนน้ำร้อนลวกมือนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลมีความว่า การปล้นจี้ขโมยทรัพย์สุดบัดสี เงินไม่ดีแม้ร่ำรวยก็ไร้เกียรติ เลี้ยงลูกชั่วทำจัญไรโคตรถูกเหยียด บ้านเหงาเงียบอยู่เดี่ยวโดดสุดเศร้าเอ่ย การค้าทุกกิ่งก้านสาขาของโลกมนุษย์ล้วนดำเนินการได้ ภาษิตกล่าวว่า แต่ละวิชาชีพผลิตบัณฑิตได้ทั้งนั้น ขอแต่ว่ารู้ช่องทางหาเงินที่ไม่ผิดกฎหมายของประเทศชาติเท่านั้น เช่นนี้แล้วในแดนมนุษย์จะไม่มีคนอดตาย มองดูรอบด้านของสังคม ปรากฏว่ามีพวกมิจฉาชีพ ยึดเฉพาะในทางตัดช่องย่องเบา ลักขโมยหรือฉ้อฉลคดโกงหลอกลวงเป็นอาชีพ จนกระทั่งแย่งชิงทรัพย์สมบัติ แบบเอามือที่โหดเหี้ยมล้างผลาญฆ่าคน เลี้ยงลูกแล้วไม่สั่งสอนเป็นความผิดของใครเล่า น่าสงสารจิตใจผู้เป็นพ่อแม่ทั่วพิภพ สูญสิ้นแล้วซึ่งพลังใจพลังกายอย่างมหาศาล เลี้ยงลูกขึ้นมาเป็นนักเลงอันธพาล ก่อกรรมทำเข็ญผิดกฎผิดเกณฑ์ ทำลายความสงบสุขของสังคม โทษทัณฑ์นั้นน่าจะฆ่าทิ้งเสียนี่กะไร เมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่ ยกตัวเองเป็นนักเลงโต ออกตระเวนครองความเป็นใหญ่เป็นถิ่นๆ แต่เมื่อตกมาถึงในคุกแห่งแดนนรกแล้ว จึงต้องชูมือยอมแพ้ โดนยมทูตดุด่าเฆี่ยนตีน่าสงสารมาก ถ้าชาวโลกไม่เชื่อ วันนี้อาตมาจะนำหยางเซินไปเยี่ยมชมยมโลกอีกสักครั้ง ก็จะทราบดีถึงแก่นแท้ เจ้าหยางเซินเตรียมท่องนรก รีบขึ้นดอกบัวเร็ว ขอขอบคุณท่านอาจารย์ในการตักเตือนสั่งสอนชาวโลก เมื่อได้ยินคำพูดของท่านก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน กับผมมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง ขอให้ชี้แจงด้วยคือ มีผู้คนหลายคนถามถึงเหตุการณ์ตอนท่องนรกโดยบอกว่า บางขณะที่ท่านได้พากระผมไปท่องนรก และในขณะเดียวกันนี้ก็มีคนขอเชิญท่านลงประทับทรง ท่านจะสามารถแบ่งกายได้หรือไฉน ขอได้คลายความกังขาแก่มวลชนด้วย ปัญหานี้ซึ่งความจริงแล้วเป็นที่สนใจแก่ชาวโลกมาก วันนี้ฉันจะอธิบายให้รู้พอสังเขปดังนี้ ดวงจันทร์ลอยอยู่เหนือสระน้ำใสสะอาด แวววาว แต่เมื่อผู้คนไปจับต้องเขาแล้ว จะกลายเป็นฟองน้ำที่ว่าดอกไม้ในกระจก ดวงจันทร์ในนทีล้วนเลื่อนลอยไม่แน่นอน พุทธท่านว่า พุทธเดชไม่มีที่สิ้นสุด ทางเทพว่าเทวฤทธิ์กว้างใหญ่มหาศาล พุทธและเทพก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปร่งใสดังแสงทองดวงหนึ่งเท่านั้น แต่สามารถแปรธาตุแปลงกายเปลี่ยนตัวสารพัด พุทธเทพไปอยู่บนฟ้าก็เหมือนพระจันทร์ดวงหนึ่ง บรรดาแม่น้ำลำธารทะเลมหาสมุทร ในที่มีน้ำแล้วล้วนมีดวงจันทร์สถิตอยู่ ดังที่ว่า แม่น้ำพันสายพันดวงจันทร์หมื่นลี้ไร้เมฆหมอกเห็นฟ้าหมื่นลี้ พระจันทร์มีเพียงดวงเดียวจะสามารถแปรเปลี่ยนสารพัดได้อย่างไร ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าดวงจันทร์นั้นทั้งสูงทั้งสว่างสมเทียมฟ้านั่นเอง ถ้าผู้คนสามารถสร้างบุญสร้างกุศล ขยันหมั่นบำเพ็ญในธรรม เช่นสำนักเสียเหียงตึง อักษรสามตัวนี้เพียงแต่เป็นตัวแทนของสำนักทรงที่ปลอบเตือนชาวโลกเท่านั้นเอง แต่ในใจของผู้คนนับพันนับหมื่นทั่วโลกล้วนมีสำนักเสียเหียงตึง อักษรสามตัวนี้สถิตอยู่ในดวงใจ นี่แหละคือสำนักเดียว พิมพ์ใจคนพันคน พระจันทร์ดวงเดียวฉายทั่วพันแม่น้ำ ยกมาเปรียบเทียบอีกทางหนึ่งก็เหมือนกับการส่งโทรทัศน์ในทุกวันนี้ ในสถานที่ทำการปัจจุบัน มีเพียงผู้จัดรายการคนเดียว แต่ละบ้านขอให้มีความถี่เหมือนกันก็จะมีภาพเป็นพันเป็นหมื่นปรากฏตัวออกมา ความมหัศจรรย์พิสดารเป็นเช่นนี้แหละ ล้วนขึ้นอยู่กับการสัมผัสสัมพันธ์ในความนึกคิดชั่ววูบหนึ่ง เมื่อชาวมนุษย์จะจ้องให้ฉันลงประทับ เพียงแต่มีจิตสำนึกคิดเหมือนกัน เกิดความสัมผัสต่อเชื่อมกัน ฉันก็จะลงประทับทันทีในความนึกคิดของเขา สิ่งนี้ขอให้ชาวโลกจงเข้าใจรู้ตัวไว้ด้วย อรหันต์จี้กงแม้ว่ามีเพียงรูปเดียว ฉันอยู่บนฟ้า ผู้ที่นับถือเคารพในตัวข้าก็จะแปรสภาพเป็นพันเป็นหมื่นให้ทุกๆคนสามารถมองเห็น คัมภีร์ท่านว่าพระพุทธสถิตอยู่ภูผาอันศักดิ์สิทธิ์ ภูผาอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในจิต ภูผาศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนพระเจดีย์ ทุกผู้ทุกนามล้วนมีพระเจดีย์อยู่ในจิต จงบำเพ็ญธรรมภายใต้พระเจดีย์เถิด ทั้งหมดนี้ก็คือมีความหมายดังที่กล่าวไว้นั่นแหละ ได้เสียเวลาท่องนรกไปแล้ว เจ้าหยางเซิน รีบขึ้นบนดอกบัว เตรียมเลี้ยวชมนรกเถิด กระผมขึ้นอยู่บนดอกบัวแล้วครับท่านอาจารย์ เชิญเริ่มเดินทางได้ ถึงแล้วล่ะ เจ้าหยางเซิน รีบลงจากดอกบัวเร็ว ขอรับคำบัญชา หูได้แว่วเสียงร้องอย่างเจ็บปวด คุกแรกข้างหน้า บนประตูเขียนว่า แดนน้ำร้อนลวกมือนรกน้อย ที่นี่แหละคือแดนน้ำร้อนลวกมือนรกน้อย ซึ่งขึ้นต่อคุ้มที่สี่ เรารีบรุดไปข้างหน้า เตรียมการเยี่ยมชม ข้างในนั้นมีข้าราชการหมู่หนึ่งเดินออกมา คงจะเป็นพัสดีของคุก ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย วันนี้เหล่าศิษย์อาจารย์ได้รับคำสั่งมาเยี่ยมชมคุกของท่าน ขอได้โปรดให้การแนะนำด้วยเถิดครับ มิต้อง ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียเหียงตึง ที่ได้มาเยี่ยมชมถึงคุกนี้ ข้าพเจ้าเพิ่งได้รับคำสั่งจากท่านยมพบาล ทราบว่าท่านทั้งสองจะมาเยี่ยมชมคุกนี้ มีอะไรขาดตกบกพร่อง ขอได้โปรดอภัยให้ด้วย ได้เสียเวลาไปไม่น้อยแล้ว การมาถึงล่าช้าลง ขอท่านพัสดีจงให้อภัย เจ้าหยางเซินรีบตามพัสดีเข้าไปชมในคุกเร็ว ท่านทั้งสองตามข้าพเจ้าเข้าชมในคุก ก็จะได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆ โดยละเอียด ขอบคุณมาก ทั่วทั้งเรือนจำเต็มไปด้วยไอน้ำร้อน เสียงหวีดร้องร่ำไห้ดังลั่นปกคลุมทุกแห่งหน วิญญาณโทษในคุก มือทั้งสองข้างล้วนถูกตอกตรึงอยู่กับรางไม้ ยมทูตต่างยกเอาน้ำร้อนที่เดือดพล่านอยู่เป็นถังๆ ใช้กระบวยตักราดลงบนมือทั้งสองข้างของวิญญาณโทษ แต่ละตนโดนลวกจนคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ยมทูตอีกคนหนึ่งก็ถือแส้ พอได้ยินเสียงร้องก็หวดลงทีหนึ่ง สภาพนั้นน่าเวทนายิ่ง มิทราบว่าพวกนั้นทำผิดโทษฐานอะไรบ้าง บางคนยังอายุน้อยอยู่เลย ก็โดนทำโทษอย่างทรมานด้วย วิญญาณโทษเหล่านี้ล้วนต้องโทษโดยความผิดที่ลักขโมยหรือคดโกงในแดนมนุษย์ เมื่อตายลงแล้วจึงตกมายังคุกนี้รับการลงโทษ ข้าพเจ้าจะเรียกมาสักสองสามคนให้มาเล่าเรื่องชั่วช้าที่ตนก่อขึ้นในแดนมนุษย์ให้ท่านฟัง ก็ดีสิครับ กระผมจะได้ถามสภาพการทำชั่วของเขา เพื่อลงพิมพ์เที่ยวเมืองนรกจะได้ปลอบเตือนกอบกู้มวลมนุษย์ ข้าพเจ้าได้ปลดวิญญาณโทษสามตนออกแล้ว สั่งให้คนที่หนึ่งเล่าเหตุการณ์ที่ตนทำชั่วอย่างไรบ้าง ในขณะที่เป็นมนุษย์ อยู่ในแดนมนุษย์ให้ท่านหยางเซินแห่งเมืองไถตงฟัง โอ้ย มือของผมใกล้จะแหลกเหลวแล้ว ขอให้ท่านอาจารย์รีบช่วยผมด้วย ขอทายาให้ด้วย ดูมือทั้งสองข้าง ได้มีน้ำเหลืองไหลออกมาแล้ว คล้ายกับเนื้อหมูเละๆอย่างนั้น เชิญท่านอาจารย์ช่วยทายาให้มันด้วย เจ้าอย่าได้พูดมาก มือสองข้างของมันสร้างบาปขึ้นเอง ยูกยาก็ช่วยรักษามือที่โหดร้ายนี้ได้ยาก ไอ้เวร ห้ามร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือส่งเดชนะ รีบสารภาพทำบาปชั่วร้ายอย่างไรในเมืองมนุษย์ออกมาโดยเร็ว เอาครับ เนื่องจากผมได้เกิดอยู่ในครอบครัวที่มั่งคั่งมาก อยู่ดีกินดีทุกอย่าง คบค้ากับพวกจิ๊กโก๋อย่างสนิทสนมแบบเพื่อนฝูง กินแล้วไม่คิดจะทำงานทำการ ชอบไปมั่วอยู่ในคอฟฟี่ช็อป ไปมั่วหยอกเย้ากับพวกผู้หญิงโสเภณี หรือพวกจิ๊กโก๋หญิงใจแตก รวมพวกกันสุมหัวเสพสุข พ่อแม่จะตักเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ในที่สุดโดนตัดขาดจากความสัมพันธ์ทางบ้าน โดยถูกประกาศไว้ในหนังสือพิมพ์ ตัดการเป็นพ่อเป็นลูกกัน จากนั้นผมก็พกความแค้นอยู่ในใจ ไม่ยอมกลับเข้าบ้านอีก ก็เลยตระเวนเที่ยวไปทั่วทุกแห่งหน เข้าเป็นพวกของสังคมมืด รับการชักชวนเสี้ยมสอนจากเพื่อนวายร้ายทั้งหลาย เรียนจบวิชาลักขโมยลักทรัพย์ มักจะอยู่บนรถประจำทางหรือท่ารถสถานที่สาธารณะต่างๆ แสดงมือเซียนคือการล้วงกระเป๋า ไอ้เวร ห้ามพูดจาละเมิดเทพพุทธ ที่ยื่นออกไปนั้นเป็นมือผีต่างหาก ทำการล้วงกระเป๋าลักทรัพย์มาเรื่อย ตอนหลังมาคิดได้ว่าทำเช่นนี้ได้เงินน้อย จนก้าวขึ้นถึงขั้นเข้าไปลักขโมยทรัพย์สินในบ้านพักหรือในแฟลต ชั่วชีวิตนั้นได้ทรัพย์สินมาเป็นล้าน ครั้งหนึ่งขณะที่ทำการลักทรัพย์นั้นเกิดเรื่องแตกขึ้น ถูกชาวบ้านไล่ต้อน เคราะห์ร้ายโดนจับไปดำเนินคดี ถูกศาลตัดสินจำคุกส่งไปทำโทษในเรือนจำ เมื่อพ้นโทษออกจากคุกก็ไม่สำนึกกลับตัวล้างเท้าล้างมือเสีย ยังแอบขโมยตามอาชีพเก่า เมื่ออายุได้ 41 ปี เนื่องจากเสพสุรานารีมากเกินควร เลยเกิดเป็นมะเร็งถึงแก่ความตาย ในระหว่างป่วยไข้ต้องใช้เงินทองของตัวเองรักษา เพื่อนฝูงในสังคมมืดนั้นเห็นว่าผมไม่มีความสามารถใดๆแล้ว จึงไม่เข้ามาแยแสด้วย ดังนั้นจึงตรอมใจตาย เมื่อตายลงก็ถูกนายทหารหัวควายม้าคุมมายังนรก โดนเฆี่ยนตีตลอดทาง ตอนหลังถูกตัดสินเข้ามาอยู่ในคุกนี้ จึงรู้ว่าตนถูกตัดอายุขัยไป 9 ปี เป็นการสนองตอบจากความชั่วโดยแท้ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว เมื่อแกสำนึกตัวได้ก็สายเสียแล้ว หากว่าตอนพ้นโทษออกจากคุกแล้วรู้สึกสำนึกตัวใหม่ ทำตัวเป็นพลเมืองดี สร้างกุศลชดใช้เวรบาปที่ก่อไว้ จะไม่ต้องถูกหักอายุขัยและตกลงในนรกรับการทรมาน แกนะไม่เพียงแต่ผิดฐานขโมยลักทรัพย์ ยังผิดฐานอกตัญญูซึ่งเป็นโทษใหญ่อีกด้วย ยมบาลท่านตัดสินให้แกมาอยู่คุกนรกนี้ 32 ปี โทษฐานนี้พอที่จะให้แกชดใช้กรรมอยู่แล้ว วิญญาณโทษตนที่สอง รีบสาธยายบาปเวรที่สร้างไว้ในเมืองมนุษย์ให้ท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียเฮียงตึง ชาวมนุษย์ฟังโดยเร็ว ฉันทำการค้าเครื่องเหล็กและเครื่องอะไหล่กลไกต่างๆในแดนมนุษย์ เริ่มต้น 2-3 ปีด้วยความอดทนขยันหมั่นเพียร มีผลกำไรได้เงินทองไม่น้อย ต่อมาค่อยๆหัดเล่นการพนันและดื่มเหล้าเที่ยวหาความสุข เที่ยวหาผู้หญิงนางบำเรอนอกบ้าน รับเลี้ยงเมียน้อยอยู่คนหนึ่ง ส่วนเมียหลวงไม่มีทางรู้ได้เลย ดังนั้นการหมุนเวียนทางการเงินจึงค่อยๆฝืดลง ต่อมาเพื่อที่จะปรับค่าใช้จ่ายให้สมดุล จึงสั่งซื้อสินค้าวัสดุจำนวนมากจากโรงงานสองแห่ง โดยเขียนเช็คให้ไว้เป็นจำนวนเงินมหาศาล แล้วก็เอาเครื่องเหล็กเครื่องกลนั้นไปขายที่ต่างถิ่นโดยราคาต่ำๆเป็นพิเศษ ในธนาคารคงเหลือยอดเงินเพียงนิดเดียว เสร็จแล้วก็หลบหนีหายตัวไป บรรดาเจ้าหนี้เมื่อได้เวลาเก็บเงินตามใบสั่ง ก็เก็บเงินไม่ได้ จึงรู้ว่าโดนเช็คสปริงเสียแล้ว แห่กันมาคิดบัญชีกับฉัน และฟ้องร้องไปยังศาลสถิตยุติธรรม ตำรวจก็ประกาศจับตัวไปทั่วทุกทิศ ต่อมาจึงโดนจับตัวได้ขณะอยู่บ้านญาติแห่งหนึ่ง ส่งตัวไปดำเนินคดี เหตุว่าฉันฝากเงินไว้กับเพื่อนหญิงคนหนึ่ง เมื่อหลุดพ้นจากการจองจำออกมา การดำเนินชีวิตก็ยังสุขสมบูรณ์มาก แต่ว่าพวกเจ้าหนี้ล้วนผูกใจเจ็บแค้นด่าฉัน ไอ้ชั่วชาติ ไอ้ขี้โกง ใจอำมหิต 6 ปี ก่อนฉันตายลงโดยโรคหัวใจ ถูกนายทหารหน้าควายม้าคุมตัวไปส่งขุมที่สองแห่งแดนนรก ฉอกางอ้วง ดุด่าว่าฉันโกงเงินค่าสินค้าของชาวบ้าน หากินทางสกปรกไร้ศีลธรรม ตัดสินให้ตกเข้าไปอยู่ในแดนนรกอุจจาระปัสสาวะรับการลงโทษ เมื่อหมดโทษแล้วจึงย้ายมาอยู่ขุมที่สี่ ในปัจจุบันนี้แหละ โงโกะอ้วงว่าฉันจ่ายเช็คหลอกลวงเขา มือทั้งสองข้างเป็นต้นเหตุแห่งกรรมชั่วนั้นๆ ทำลายให้ร้ายผู้อื่นมากมาย ตัดสินเข้าอยู่ในนรกน้ำร้อนลวกมือ 10 ปี รับเลี้ยงเมียน้อย ความประพฤติไม่เหมาะสมนั้น ต้องตัดสินลงโทษอีกต่างหาก ยมบาลท่านยังบอกอีกว่าเมื่อรับการลงโทษทุกกรรมทุกกรณีเสร็จสิ้นแล้ว จะต้องส่งไปหมุนเวียนเวียนไปเกิดครั้งที่หนึ่งเป็นมนุษย์ มีร่างกายพิการแต่มีความสามารถฝีมือดีโดยกำเนิด ไปรับจ้างจากเจ้าหนี้หาเงินให้เขา ตนเองเพียงมีข้าวกินพอยังชีพเท่านั้นเพื่อชดใช้หนี้ในชาติก่อน เวียนไปเกิดครั้งที่สองไปเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งมีเงิน แต่เงินนั้นได้มาโดยไม่สุจริต เกิดมาก็ไม่แข็งแรง อมโรคมากหลายต้องเสียเงินทองหาหมอรักษาแม้จะมั่งมี แต่ต้องกินยาทุกวัน หมอผู้นั้นคือเจ้าหนี้แห่งชาติก่อน เป็นหมอประจำพิเศษเพื่อที่จะเรียกคืนหนี้ที่ค้างชำระ นี่แหละคือการสนองตอบของคนรวยที่ไม่มีเมตตาธรรมประการหนึ่งละ ประการที่สองคือเมื่อไปโกงเงินกินเงินทองคนอื่น ต้องสนองตอบด้วยการกินยาใช้หนี้ เหตุผลและผลสนองรับต่อกันต่างลบล้างกันไป ชาวโลกที่ทำการค้าขายต้องยึดมั่นในศีลธรรมแห่งการค้าขาย เงินที่ได้มาจากใจหินชาตินั้นไม่อาจตกทอดไปยังถึงมือลูกหลานได้ ดังตัวอย่างฉันนี้เป็นต้น ไอ้เวร ทำการค้าไม่มีศีลธรรม เครื่องโลหะก็จะกลายเป็นละอองดินในที่สุด คดเกิงเงินทองผู้อื่น ชาติหน้าต้องจ่ายคืนพร้อมต้นและดอกเบี้ย และยังพลอยให้คนรุ่นหลังด่างพร้อยเสียชื่อเสียงไปด้วย ลูกหลานจะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรเล่า วิญญาณโทษที่พูดเรื่องคู่นี้เป็นเรื่องจริง เหตุและผลสนองตอบรับกันไม่มีการผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย ตามความสำรวจของกรมกองในยมโลก พวกเจ้าหนี้ในชาติก่อนล้วนมีผลบุญกุศล ชาติหลังจึงได้เวียนไปทวงหนี้สินที่ตกค้างคืนมา เหตุและผลของโลกมนุษย์เป็นการวนเวียนมาตอบสนองกัน มีความละเอียดอ่อนไหวมากคล้ายกับข่ายใยแมงมุมเชื่อมต่อเนื่องกัน ทุกสิ่งทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกันแล้ว ล้วนยากที่จะรอดพ้นจากการตอบสนอง ชาวโลกควรถือเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ อย่าได้ใจร้ายต่อไป การกระทำทุกกรณีที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย แต่ตนเองได้รับผลประโยชน์นั้นล้วนแต่เป็นการก่อเวรสร้างกรรมทั้งสิ้น ก็น่าเห็นใจชาวโลกส่วนใหญ่มักจะพบเจอแต่สิ่งอุปสรรคกีดขวาง แล้วมาถอนใจบ่นกันว่ามนุษย์นั้นมีกรรมเวรหนักหนา เพราะเวลาดึกมากแล้ว ข้าว่าดูแค่วิญญาณโทษสองตนก็พอแล้ว ดีครับ ขอถามท่านพัสดีอีกนิดหนึ่งเถิดว่า ปัจจุบันนี้ในแดนมนุษย์มีคดีปล้นทรัพย์ บางรายถูกตัดสินให้ยิงเป้า มันถูกยิงเป้าไปแล้วไม่ทราบว่าไปคุมขังอยู่ณแห่งใด เกี่ยวกับวิญญาณโทษที่ถูกประหารแล้วนั้นได้ขังอยู่ที่อื่นที่มีการลงโทษร้ายแรงกว่าคุกนี้อีก วันอื่นจะพาท่านไปตรวจเยี่ยมอีกครั้ง ขอขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารทุกท่านที่ให้การชี้แจงแนะนำ เราเตรียมตัวกลับสำนักแล้ว โอกาสหน้าพบกันใหม่ ออกมาเร็ว รีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว เตรียมตัวกลับสำนัก กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางเถิด สำนักเสียเฮงตึงถึงแล้วล่ะ หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม